สมมาพ่อแม่ อภัยให้ลูกแน่ เพราะลูกยังน้อย ลูกน้อยน้อยยังน้อยประสบการณ์ ในสังกะสังขารปีใหม่ลาวนี้ พวกลูกนี้ขออวยพรใส่ ให้ฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรขอลูกมีความสุขทางกายและใจด้วยเถิด สาธุ
เจ๊จับเอา
สา ธุ สาธุ
เอายอคันน้ำเลย เออสาธุเด้อแม่รับพรจากลูกแล้ว ต่อไปแม่ขออวยพรให้ลูกแม่ทั้งสองจงเป็นคนหูผู้ดีให้ลูกมีอายุมั่นขวัญยืนนะลูกเด้อ ให้ลูกอยู่นำพ่อนำแม่ให้ลูกใหญ่ลูกสูงให้ลูกเรียนเก่งๆเซ็งให้ได้ เป็นคนดีของพ่อของแม่ของพี่ของน้องของสังคมนะลูกเด้อ ขอให้คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองปกปักรักษาลูกแม่ทั้งสอง ให้มีแต่อายุมั่นขวัญยืนให้มีแต่คนฮักคนแพงเด้อลูกเด้อ อ่ายกยกมาให้แม่มา สาธุขอให้พ่อให้ลูกเด้อลูกข้าพเจ้าบ่มีแต่ความสุขใจความ อืม เอาหดอีพ่อก่อนจังหน่อยเอาหดส่งพ่อก่อน อ่าหดมือพ่ออ่า เออ เด้อหดส่งพ่อแล้วปีใหม่ฟ้าใหม่พ่อมีอายุมั่นขวัญยืนเว้าติลูก
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง
อืม
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
เว้าดังๆอ่าแล้วก็ขอให้อีพ่อมีหน้าที่การงานในติ
ขอให้พ่อมีหน้าที่การงานหน้าที่การเงินเฮ็ดเวียกเทื่อใดก็ให้เงินไหลเข้ามา
สาธุ ให้ฮักพ่อฮักแม่ฮักลูกแม่ติ
ฮักพ่อเอ้ยฮักแม่ฮักลูกหลายๆเด้อ
อืมสาธุ อืมเจ้าว่า อ่าแม่บัดนี้ เออให้ไอ้ลูกชายเจ้าก่อนลืมไป <laughs>
ครับ
เอาติ อวยพรอีพ่อ
ว่าแนวใดก็ได้บ่
อืมอยากเว้าแนวใดให้อีพ่อ เออเอาล้างมือหดส่งให้พ่อเด้อสิ่งใดลูกเถียงอีพ่อให้ก็เซาเถียงเด้อ ให้พ่อมีอายุมั่นขวัญยืนให้พ่อ หาเงินหาคำเก่งๆให้ฮักลูกหลายๆฮักแม่หลายๆฮักครอบฮักครัวเด้อมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสาธุ อ่า หดอีแม่บัดนี้อ่ะ อีหดก่อนก็ได้ อ่าอวยพรแม่หน่อยติ คือแม่เว้าหนึ่งนี่ อืม <laughs> อ่ามาให้เอื้อยบัดนี้อ่าได้ยัง
สาธุ สิ่งใดที่ลูกเฮ็ดให้แม่ผิด ลูกก็ขอโทษแม่
จ้า
ลูกขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน อยู่กับลูกหลานตลอดไป บ่มีวันจากบ่มีวันไป
จ้า
สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
หน้าที่การงานแม่หน่อยติ
หน้าที่การงานหน้าที่การเงินแม่ให้ดี และมีเงินหลายหลายเลี้ยงลูก
อืมสาธุอ่ะอยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเด้อ
หมดแล้ว
อ้าวบัดนี้ล้างตีนให้พ่อ
เอาก่อน
ล้างให้เอื้อยล้างก่อนที่เอื้อยเกิดก่อนเออ
เขาอยากให้เขาเกิดก่อน
อ่าจะให้ลูกเกิดก่อนเพิ่นว่าให้เอื้อยเกิดก่อนเนาะ
แล้วเสีย
อ่าล้างตีนให้อีพ่อเด้อไปสวกยางมางามเดินทางปลอดภัยเฮ็ดหยังทำหยังก็ให้ไปสะดวกสบายอ่าอืมอ่าเด้อเดี๋ยวเทเอาหดให้อีพ่อ
อ่าเท่ ครับทำไม
อืมอ่าพ่อมาหดให้อีแม่บัดนี้ล้างตีนให้แม่เด้ออ่าล้างร้อนๆในตีนแม่ค่ะอืมจับในที่ตีนค่ะคือคือขี้เดียดตีนแม่ยังบักงามๆอืมอ่าเอาเบิ่งแม่สิเจียบแขวให้อันนี้
เบิ้งแกนมาอ๋อ
แนมไปพุ่นนะแนมไปพุ่นแนมเบิ่งกล่องนี่ติอ่าสาธุแน่แนมเบิ่งกล่องพุ่น
ปิดวิดีโอบัดนี้
เออบ่ฟ้าวบ่
ถ่ายรูปอะ
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวปิดลูกบ่ฟ้าวปิดเออมา
กินเลยบ่
ผูกแขนบ่ไปปีนให้น้ำเพชรปีนให้หนาไปทางพุ่นอีกก่อนเพชรก็ปีนไปอ่าสาธุขอให้พ่อนี่จงเกิดแก่ลูกแก่หลานเด้อให้ลูกหลานครอบครัวข้าพเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจได้สาธุอ่ามันนี่แม่ผูกแขนให้เอาผ้ามากราบแม่พี่ไปกราบยังเบื้องนั้นเออมาแม่ผูกแขนให้มายับเข้ามาเออ
อ่า เราคนนี้แต่นี้
เบื้องขวาแล้วบ่นี้คนนี้
เราต้องทำ
คนนี้คนนี้
เจ็ด
ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าคนเจ้ามาเด้อถูกไหมติ
จะไม่ที่ อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืน
มาเด้
ที่ผู้ดีใจสาธุกับพ่อแม่
อขวัญเฒ่าคำพุนมีวงเพชรเฒ่าเท
เรียนเก่ง
ลูกแม่ผู้ชายหลาชายพูน
ๆใหญ่มากก็ให้เกิดประโยชน์
ให้ลูกเป็นคนหูผู้ดีมีอายุมั่นขวัญยืนลูกเอ้ยสิอยู่นำพ่อแม่
เป็นลูกที่ดีของพ่อกับแม่ ความ ฟังความพ่อความแม่ฮักพ่อฮักแม่หลายๆฮักน้องฮักนุ่งฮัก
เป็นคนดีของพ่อของแม่ อย่าเถียงพ่อเถียงแม่เด้อลูกเด้อ
ป้า ฮักย่าเฒ่าเด้
เห็นบ่แม่ว่าอย่าเถียงพ่อเถียงแม่
อ สาธุเฮ็ดเวียก
ให้แม่ลูกเป็นคนดีของพ่อของแม่
งานช่วยพ่อช่วยแม่เด้ เอา
เป็นว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นว่าเป็นคน
เทสลับมาเบื้องนี้
แขน
เทสลับมาเบื้องนี้
แขน
นะ ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเด้อความลูกชายเรา
เจ้ามาเด้อ
เจ้าหวัง
อยู่ใส่แก่ใดให้มาเรือนมาซ่านเด้อ
เป็นคนดีฮักแม่ฮักแม่ได้ฟังความพ่อแม่เด้อ
รักษาลูกแม่
เป็นคนดีได้บ่เป็นเด็กเกเรได้
ดีนำพ่อนำแม่ลูก
พ่อฮักแม่พ่อแม่ฟังเว้าเว้าฟังความ
เป็นคนดีของพ่อของแม่ของป้าของลุงของปู่ของย่าของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าของอาของอา
เป็น เป็นคน ที่รักมักจกบ่เป็นคน
ของน้าสาวน้าบ่าวของสังคมเด้อลูกเด้อ
ดีต่อสังคมได้ นะ คนนี้ อืม เรื่องพ่อบอกนะ
ไปผูกบ่ให้แม่
เจ้ามาเด้อ พ่อต้องไป ขอให้อยู่ดีมีแรง
เออเรื่องไหนว่าดังๆ
ขอให้
มาดีอีกรอบนึง มาแห้ง
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง
ว่าดังๆลูก
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
อืม
มาได้
มาอีกรอบนึงมาดีๆกันตีเลย มามัดแม่มา
สุขอีสุขอีสุขอี ลูกสาวลูกสาวลูก คนเจ้ามาเด้อแม่ข่อย สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรง
ว่าดังๆแม่
ร่ำรวย มีเงินมีทองไหลเข้ามาหา เฮ็ดเวียกการงานการเงินก็ขอให้ มีแต่ผลสำเร็จ
สาธุ เป็น
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเถิด
สาธุ มาอายมา ผูกอีพ่ออีก
คนนี้
ดีกวดเข่ากะกวดเข่าดีกวดเข่ากะกวดเข่ามาดี
คนเจ้า ก็เจ้ามาเด้อ ของเออแม่ของข่อย ขอให้ ขอให้มีเงินมีทอง ไหลเข้ามา
สาธุ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ไปเลย
อืม
มานี่สิหอมนี่
เรื่องพอบ่อยากเห็นปานใดมาถ่ายรูปบัดนี้ปิดวิดีโอ
ปิดกล้อง